เราจะมาเปลี่ยน โอลิงนะครับปั๊มล่างคลัตช์ Ducati 795 นะครับ ที่แรกมันก็จะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ3ตัว เป็นน็อตหกเหลี่ยมตรงนี้นะครับ3ตัวอย่างนี้ อยู่ตรงนี้แล้วก็ถอดออกมา พอเราถอดออกมาเสร็จปุ๊บเราก็ชัก อันนี้ออกมาเลยนะครับชักตัวปั๊มออกมาแล้วจะมีแกนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ชักแกนออกมา
ไม่ได้เขาก็ไม่ได้กิน
นี่นะครับ ชักแกนออกมาแล้วจะมีโอลิงอยู่ตรงนี้ โอลิงอยู่ตรงนี้ครับอันนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับนี่ มันก็จะนูนๆออกมาแต่ถ้ามันเสียเนี่ยนะจะนูนออกมาถ้ามันเสียมันจะเป็นแบนแข็งๆนะครับอันนี้มันจะนุ่มๆนี่ มันก็จะมีความเป็นนูนออกมาอย่างนี้เพื่อ กันน้ำมันนะครับ ทีนี้พอเราเปลี่ยนโอลิงเสร็จปุ๊บเราก็ใส่เข้าไป เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ อันนี้โอลิงก็จะเริ่มแน่นแล้วครับเห็นไหม แน่นกว่าที่แรกนะครับแล้วเราก็ เอาตัวปั๊ม อันนี้ที่ผมถอดมาก่อนนี่เพื่อที่จะ นี่น้ำมันมันจะเยิ้มอย่างนี้ถอดมาก่อนเพื่อที่จะสะดวกในการซ่อมบำรุงนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ดูล็อกตรงนี้ด้วยนะครับ ล็อกตัวนี้มันจะมีเป็นเง่ง ให้มันตรง นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปข้างในลูก
ไม่รู้ครับ พ่อไม่ได้คุยกับพ่อพ่อเปล่า
เห็นไหมมันจะดังมันจะแน่นขึ้นนะครับ ใส่ปุ๊บแล้วเราก็ ใส่น็อตอันนี้พอดีผมไปไล่น็อตใหม่ผมก็เปลี่ยนน็อตมาใหม่ คุณครูบอกมันแน่นไหม ขันให้พอตึงพอนะครับ เรียบร้อยแล้วครับการเปลี่ยน โอลิงนะครับโอลิงปั๊ม ไม่ต้องไล่ลมเบรกนะครับเพราะน้ำมันคลัตช์มันไม่ไหลออกไป ก็ เสร็จประกอบอันนี้ต่อ แค่นี้ครับ โอเค แค่นี้ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับการเปลี่ยน โอลิงปั๊มคลัตช์เรียบร้อย
ไปตีป๊อกกันด้วยเหรออาจารย์
โอเค
ป้าไปตี